ท่านที่ประมูลดาวใน Facebook Live ได้สูงสุดณเวลาที่กำหนดไว้ จะได้เป็นผู้รับเลือกในการเปิดกรรมผ่านแอปพลิเคชัน Zoom ดาวทุกดวงจะเข้าบัญชีค่าน้ำค่าไฟโดยตรง ณ สำนักปฏิบัติธรรม วิปัสสนาญาณ อาจารย์เจน ญาณทิพย์ ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ ใบหน้าของผู้ที่ได้รับการตรวจกรรมจะไม่ได้ออกอากาศ มีเฉพาะอาจารย์เจน พี่รุ้ง พี่จี๊ด และทีมงานถ่ายทำที่เห็นใบหน้าของท่าน
สวัสดีค่ะได้ยินไหมคะ
สวัสดีค่ะได้ยินค่ะชัดเจนค่ะชื่อเล่นชื่ออะไรนะคะ
ได้ยินค่ะ
อ๋อชื่อน้ำฝนค่ะ
น้ำฝนนะคะค่ะ
ฝน
คุณน้ำฝนอาจารย์ขออนุญาตเปิดกรรมคุณน้ำฝนนะคะ ผ่านช่องทางซูมโปรแกรมซูมนะคะไม่ว่าจะด้วยอดีตชาติปัจจุบันและอนาคตนะคะขออนุญาตเปิดกรรมโดยที่ไม่ติดกรรมกับคุณน้ำฝนนะคะพูดได้ทุกเรื่องไหมคะ
ค่ะได้ค่ะ
นะคะ
พูดได้ทุกเรื่องค่ะแต่ว่าคือต้องขออธิกรรมอาจารย์ก่อนเลยคือรู้ตัวว่าเป็นคนที่มีจิตมานะคะบางทีอาจจะคิดอะไรไม่ดีแต่ว่าแบบคือมันไม่ใช่จิตจริงๆของตัวเองอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรพี่ติดอยู่
ใช่ใช่
แอดมินแล้วก็เป็นอยู่
ค่ะไม่เป็นไรอโหสิกรรมให้คุณน้ำฝนนะคะทุกเรื่องนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
คุณน้ำฝนอายุเท่าไหร่คะ
อ๋อตอนนี้ 31 ปีค่ะ
อายุค่ะปัจจุบันนะคะ 31นะคะ
31
ขออนุญาตพูดเรื่องคุณน้ำฝนผ่าน Facebook นะคะคนจะไม่มีใครเห็นหน้าคุณน้ำฝนนะคะนอกจากอาจารย์พี่ลุงแล้วก็พี่จี๊ดนะคะแต่ว่าจะได้ยินเป็นแค่เสียงของคุณน้ำฝนอย่างเดียวนะคะแล้วไม่มีใครรู้เลยว่าคุณน้ำฝนเป็นใครนะคะคนบางคนกลัวไงเพราะว่าบางคนแบบไม่กล้ามีคนโทรมาแบบไม่ต้องการดูโปรแกรมซูมต้องการส่วนตัวรอบนอกว่าเขากลัวแบบบางคนเขาเป็นนักธุรกิจไง
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะคะ ค่ะ ดูจากหน้าคุณน้ำฝนเนี่ยนะคะ เขาเรียกว่า ถ้าศัพท์ของอาจารย์เนี่ย นิสัยคุณน้ำฝนเป็นคนใจร้อนโกรธง่ายหายเร็วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คือจิตของคุณน้ำฝนเนี่ยบางครั้ง เห็นพระสงฆ์อ่ะยังตำหนิเลยค่ะ ใช่ไหม
ใช่ใช่คือมันขึ้นมาเองอะค่ะมันไม่รู้จะทำยังไง
ค่ะ ค่ะแล้วมันก็มีอีก
แล้วมันก็จิตมัน
ใช่แล้วมีอีกจิตหนึ่งอ่ะมีจิตใต้สำนึกหนึ่งรู้สึกว่ากลัวบาป
มันก็ตีกัน นะ
อืม
ใช่ไหมคะจิตใต้สำนึกที่เป็นจิต
ใช่มันจะคอยตีกันอยู่ตลอด
แอดมินบอก
ที่เป็นกุศล
เวลา
ใช่
กรรมดีอ่ะก็จะคิดบอกว่าเฮ้ยเราอย่าคิดอย่างนี้นะมันบาปนะไม่ดีไม่ดีอย่าทำเลยไม่
ใช่
ดูแอดมินอยู่ข้าง
ดีเลย
แล้วก็ต้องคอยขออโหสิกรรมตลอด
หลังบอก
แล้วเราก็จะพูดว่าขออโหสิกรรมอโหสิกรรมสุกรรมจะเป็นอย่างเงี้ยคุณน้ำฝนก็มันเหมือนกับกลายเป็นเหมือนโรคถ้าโทษนะคะประทานโทษขออนุญาตใช้ก็ถ้าเป
เวลา ค่ะใช่ ใช่เป็นคนเหมือนคนโรคจิตจริงๆค่ะใช่
็นหมอก็เหมือนคนเป็นโรคทางจิตอะค่ะ
ใช่ใช่
คุณน้ำฝนเหนื่อยมากใช่ไหมคะกับการที่เป็นแบบนี้เหนื่อยใจอะค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วเราก็ไม่อยากเป็นแบบนี้เลยมีผลต่อการทำงานด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
มีผลกับการทำงานคุณน้ำฝนไปทำงานก็จะทำงานแล้วเบื่อหน่ายอะค่ะ เหมือนกับทำงานแล้วไม่มีความสุขอะค่ะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เหมือนอึดอัดอะเพราะว่าจิตมันมีแบบนี้ตลอดเลย
อืม
ขนาดอาจารย์เจนอะพาคนไปทำบุญคุณจิตใต้สำนึกคุณน้ำฝนว่า หลอกลวงไม่ใช่หรอกอย่างงู้นอย่างนี้ไปคิดไปไหนแนวไหนเลยทั้งๆที่เราก็ทำบุญทำความดีพาคนไปให้มีดวงตาเห็นธรรมแต่อีกจิตใต้สำนึกนึงคุณน้ำฝนบอกว่าอย่าไปคิดอย่างนั้นเขาทำดีนะเขาทำดีนะมันแต่มันแบบกลายเป็นว่า พูดแต่
สู้กันเอง
สู้กับจิต
สู้กับตัวเองใช่ไหมคะ
สู้กับตัวเองอะค่ะอยู่ข้างในอะมันอยู่ข้างในแล้วบอกใครไม่ได้บอกสมมติว่าไปปรึกษาใครเขาก็จะหาว่าคิดมากกินอะไรมากหรือเปล่าก็ไปกันใหญ่แล้วบางครั้งเราก็พอเครียดมากๆก็ต้องไปหาอะไรกินไง
อืม
จะได้ลืมไงคะ
เขาจะอ้วนเลยเขาจะ
อันนี้อยากผอม
ก็จะ
อ้วน
ไงคุณน้ำฝนเขาอยากผอม
อ้วนไง <laughs> ไอ้หัวเราะนี่ใช่ไหมคะ
คืออันนี้มันต้องรักษาไหมคะหรือว่ามันเป็นจากกรรมอะค่ะคือหนูเป็นโรคจิตหรือเปล่าก็อยากจะรู้เหมือนกัน
เป็นเรื่องของกรรมค่ะ เป็นเรื่องของกรรม ประทานโทษขออนุญาต
อ๋อค่ะ
ถามเรื่อง ที่บ้านนิดนึงนะคะที่บ้านเราเป็นคนไทยเชื้อสายจีนใช่ไหมคะ
ค่ะได้ค่ะ อ่าใช่ค่ะคุณแม่เป็นคนจีนคุณพ่อเป็นคนไทยค่ะ
ค่ะคุณน้ำฝนมีพี่น้องใช่ไหมคะ
มีพี่สาวคนรับแม่อะค่ะคนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ คือคุณน้ำฝนน่ะ คือง่ายๆว่าเหมือนตำหนิพ่อแม่ค่ะ
อ๋อใช่ใช่ค่ะเมื่อก่อนก็ยอมรับว่าเป็นคนไม่ดีตอนสมัยวัยรุ่นนะคะ
ตอนวัยรุ่นน่ะตำหนิท่าน ตำหนิว่า
ใช่ใช่
พ่อแม่ไม่รักน้ำฝน
อ่าใช่ค่ะ
ชอบเลี้ยงแบบน้ำฝนทิ้งๆกว้างๆเลี้ยงแบบไม่ใส่ใจความรู้สึกเหมือนกับว่า ไม่เคยคิดไม่แคร์ความรู้สึกแล้วน้ำฝนเวลาพ่อแม่พูดอะไรน้ำฝนก็จะใส่อารมณ์เลย ตาหูจมูกลิ้นกายใจคุณน้ำฝนเขาจะเป็นคนแบบตรงเลยอ่ะคือ
อืม อืม อืม
ชอบถลึงตา
อื
แบบ
ม
พี่จีนแสดงให้ดูหน่อยถลึงตาใส่พี่ลุงสิ
ถลึงตา
อันนี้แสดง
<laughs> ตาก็ไม่กว้างพอถลึง
ขอ แต่บอลยกตัวอย่างแบบว่า
ใช่ไหม อย่างนี้ใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
กินข้าวหรือยังยังไม่กิน
ยังไม่กิน
พูดดังๆสิพี่
ยังไม่กิน ยังไม่กิน
แล้วก็เข้าห้องไปเลย
แล้วเข้าห้องไปเลยสะบัดหน้าเข้าห้องไปเลยใช่ป่ะคะ
ค่ะ คือชอบเก็บตัว
ใช่ไหมคะ
คุณน้ำฝนเป็นคนชอบเก็บตัวมีโลกส่วนตัวสูงจะชอบอยู่ในห้องอะค่ะ อาจารย์เห็นเป็นภาพแบบ จะไม่แล้วเวลาพ่อแม่พูดอะไรนะจะใส่อารมณ์ไม่รู้แล้วเราก็จะรู้สึกเบื่อเกลียดตัวเองเนี่ยว่าทำไมเราจะชอบพูดกับคนอื่นน่ะดีหมดเลยนะคุณน้ำฝนนะพูดกับเพื่อนพูดอะไรเพราะหมดเลยคะอย่างงู้นอย่างนี้แต่ถ้าพูดกับพ่อแม่นะเป็นอีกคนนึงเลย เหมือนจะไปฆ่าไปแกล้งพ่อแม่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
อย่างนั้นเลยค่ะ
อืม
มันก็เลยอำนาจกรรมเนี่ยชาร์จกรรมคุณน้ำฝนมันขึ้นมา3เรื่อง
อืม
เรื่องที่1อ่ะเขาเขียนมาเลยนะอ่านตามเลยนะ
ค่ะ
ชอบเถียงพ่อแม่ด่าทอ ด้วยอารมณ์ตาหูจมูกลิ้นกายใจเขาเขียนมาอย่างนี้
โอ
อื้ม
สอง ตำหนิพ่อแม่ตำหนิพระตำหนิคนมีญาณตำหนิ ทุกอย่างแม้กระทั่งพระพุทธรูปที่ไม่มีชีวิต เป็นพระพุทธรูปที่ตั้งอยู่ในหิ้งพระก็ยังจินตนาการว่าท่านมีอะไรงอกมาอย่างเงี้ย
อ๋อ
อวัยวะเพศพระออกมาอะไรอย่างเงี้ย
หรือเปล่าคะ
อืม
คือตำหนิอะไรแบบประหลาดพิสดารด้วยนะคะอันนี้
อืม
อืม
ก็เขียนไว้นะอันที่สาม เคยเลี้ยงสัตว์ เป็นเหมือนปลาค่ะ เป็นปลาเป็นตู้ปลาค่ะ แล้วก็มี
เลี้ยงไหมคะ
พูดได้นะคะคุณน้ำฝนถ้าใช่อะไรไม่ใช่พูด
เออเออเออใช่
ได้ได้
ได้เลยนะคะ
บอกมา
ค่ะใช่ใช่ค่ะ
แล้วก็เลี้ยงอ่านนั้นหนูสีขาวๆ
หนูขาวเลี้ยงไหมคะ
ตอนเด็ก
หนูสีขาวไม่ได้เลี้ยงอะค่ะแต่ว่าปลา
ไปแย่
ไปแย่มา
เมื่อก่อนอ่ะเป็นคนเคยเลี้ยงปลาหางนกยูง
มีหนูด้วย
อืมจำไม่ได้
นึกสิอาจจะ
หนูอะค่ะ
น่ะที่เพื่อนเอา
จำไม่ได้
น่าจะเคยไปเล่นของเพื่อน
มาให้เพื่อนเอามาฝากเป็นเห็น
เพื่อน
ใช่ใช่ไปเล่นของ
เพื่อน เอามาให้
เพื่อน
เพื่อน
ฝากไว้ให้อ่ะ
ใช่ไหม
ดู
เพื่อนมาฝากไว้ใช่ไหม
เพื่อนเพื่อนเอามาเหมือนกับถ้าจำไม่ผิดจะเป็นของเพื่อนคือไปโรงเรียนแล้วเพื่อนเอามาโชว์เอามาอวดเนี่ยค่ะว่าเออ
เพื่อนโชว์ไป
เลี้ยง
เราก็ไปแย่
ฉันเลี้ยงหนูนะอะไร
แล้ว
กัน
อย่างเงี้ย
เขาเขียนไว้ด้วยนะคะเลี้ยงปลานกยูงทั้งหมด
แล้วเราใช่ใช่แล้วเราก็ไปเล่น
98ตัว
ปางอยู่ก็แปะตัวพระคายเขาเขียนไว้
โอ้ยเขาไม่ได้ดูหรอก
จำไม่ได้
จำไม่ได้เลย
จำไม่ได้
ปลาตายยกบ่อ
ยกแก๊ง ตายยกแก๊งเปล่าคะ
ยกตายค่อยๆตายไม่ได้ตายทีเดียว
อ๋อทยอยตายเหมือนที่บ้านเราสิ
ใช่ แล้วเลี้ยงในน้ำที่ไม่สะอาด
นี่น้ำไม่สะอาดเปล่าคะ
เขาก็ไม่รู้หรอก
ใช่ ใช่ไงพยักหน้าอยู่ไง
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าเป็นคือเอาปลาไว้ในโอ่งดินเผาแบบโอ่งคล้ายๆโอ่งราชบุรีนะคะ
โอ้โอ่งดินเผา
ใช่เห็นภาพองค์
แล้วก็
หนัก
ดินเผา
เอาไว้นอกบ้านนะคะ
เลย
โอ
ใช่แล้วก็แบบว่าจะไม่ค่อยได้เปลี่ยนน้ำอะไรเงี้ย
้ตะไคร่มันจะมาคุณน้ำจะขุ่นไง
ใช่ใช่
อืม
ค่ะ
อืม
อืม
แต่คุณ เนี่ยค่ะมันเป็นกรรมเขาเขียนมา3ข้อและจะส่งผลให้คุณน้ำฝนเนี่ย1นะคะก็จะมีโรคภัยไข้เจ็บ
ทำงานก็ไม่ความสุข
คืออายุ 31ปีแต่ว่าจะเป็นโรคปวดตา
ปวดหรือยังคะ เอ้ยบอกพูดช่วยพูด
เอ่อ ตอนนี้ส่วนใหญ่จะเป็นตาแห้งอะค่ะแต่เมื่อก่อนนะจะเป็นไมเกรนคือมันจะร้าวกระบอก
ตาเขาเป็นโรค
ล้าวถึงตา
ตาแล้วก็อาจจะปวดหัวข้างเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้ไมเกรนค่อยยังชั่วแล้ว
ตา เป็นโรคตาค่ะ ค่ะ
อืม
2คุณน้ำฝนเนี่ยแต่ก่อนชอบห้อยพระ ห้อยเพราะจิตไม่ดีไง
อืมใช่ไหมคะ
ก็ต้องห้อยพระไง
ใช่ใช่พยักหน้า
เผื่อว่าพระจะช่วยเตือนสติได้พระผงอ่ะ
อืมอืม อืม
อืม
พยักหน้าใช่ <laughs> ใช่ใช่ไหมคะ
หนักคอค่ะ
ใช่ใช่
ใช่
<laughs> ตอนนี้ก็ยังห้อยอยู่ค่ะ
ยังห้อย
หนักคอหนักคอเพราะอะไรไหมคะเพราะว่าถ้าจะให้พระผงหรือ พระที่เราบูชาคุ้มครองเราอ่ะ คนคนนั้นจะต้องรักษาศีล
อ
อืมื
ศีลจะเป็นเกราะคุ้มกันกาย
ม
อืม
คุณน้ำฝนแต่ว่าครูบาอาจารย์ให้เห็นชาร์ตกรรม3เรื่องหลักๆในตอนนี้
อืม อืม
แล้วก็ถ้าชาร์ตกรรมขวามือที่อาจารย์เห็นชาร์ตกรรมอดีตชาติคุณน้ำฝนเคยเกิดเป็น
อ๋อมีชับกรรมซ้ายกับชับกรรมขวาด้วย
เป็นแม่ค้าค่ะ
อ๋อ
ขายอะไรไม่รู้เป็นแบบเหมือนคล้ายๆ เหมือนแป้งอ่ะขายพวกแป้งเป็นถุงๆอ่ะที่มาทำขนมปังอ่ะ
อ๋อ
ไม่ใช่ชาตินี้นะเขาให้เห็นภาพ
ชาติที่แล้ว
อดีตชาติ
ว่าเขาบอกว่าชาติที่แล้วเป็นแม่ค้าแล้วก็ขายถุงแป้ง
ใส่ถุงแป้ง
แล้วไปทำอาหารบอกทำขนมปังทำเบเกอรี่ทำอะไรได้หลายอย่างแล้วเวลาจะขายอ่ะไอ้นี่อยากเอากำไรเยอะเจาะรูที่ถุง
อืมค่ะค่ะ เจาะถุงเขาเหรอ
เจาะรูให้แป้งมันลงมา
ลงมาที่อ่างตัวเอง
น้ำหนัก อ่ะลงมาที่ภาชนะตัวเองทีเนี้ยแป้งเวลาไปชั่งอ่ะมันก็จะเบาลง
อืม อืม
เข้าใจไหมคะหมายถึงว่าเอาไปขายคือถุงอ่ะสมมติถุงละ100แต่น้ำหนักของแป้งไม่เท่ากันเลยอ่ะ
ค่ะ
อ๋อมันไม่
อืม
อ๋อ
ฉลาดเป็นผู้หญิงฉลาดแกมโกง
ก็คือเอานั้นน่ะมาใส่อันอื่น
เจาะถุง
ใช่
อ่าอ่า
ค่ะก็
เจาะ
ค่ะอันนี้คือกรรมที่ว่าทำเกี่ยวกับการโกงสัมมาชีพ
อืม อื
คนคนนี้จะมีปัญหาเรื่องเงิน
ม อืม
ค่ะ น้ำฝนก็จะมีเงินแบบไม่พอใช้อ่ะมีมาก็มีเหตุให้ไม่เหลือค่ะ
อืมรั่ว
อืม
ใช่มีเงินค่ะแต่ว่าจะไม่เหลือเพราะว่า
รั่วเหมือน อืม
มันจะมีเหตุ
รั่วเหมือนแป้งที่เจาะ
ให้โดนโกงโดนเอาเปรียบหรือว่าตัวเองไม่ได้ใช้อะไรแต่คนอื่นก็เอาไปใช้หมด มันจะหมดไปกับเรื่องอะไรแล้วแต่กรรมมันจะส่งว่าเรื่องอะไรค่ะ
อืม อืม ตอนนี้โดนตอนนี้โดนอยู่ใช่ไหมคะ
สวัสดีค่ะ
โดน
เออก็คือเป็นคนที่ถ้าเกิดว่าได้เงินมาก็จะไม่ค่อยเหลือเก็บอะค่ะคือสมัยก่อนถ้าไม่เพื่อน
กรรมนี้อยู่
ค่ะ
คือแบบ คือแฟนอะค่ะเออก็แบบว่าจะแบบเอาไปซื้อของหรืออะไรเงี้ยคือมันจะไม่ค่อยเหลือเก็บแต่ว่าคือยังโชคดีว่าพ่อแม่เราพอมีอะไรเงี้ยเราก็เลยไม่เดือดร้อน
ใช่
อ๋อ
แต่เป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะใช่เงินจะไม่เหลือเก็บ
อ
อืม
อืม
ค่ะ
ืม
ให้คนอื่นใช้
ใช่
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็คุณน้ำฝนเนี่ยเขาจะมีกรรมอยู่อย่างหนึ่งคือ อันนี้เกี่ยวกับพ่อแม่นะคะเขาเขียนมาข้อที่4
เออเพิ่ม
ชิงสุกก่อนหาม
อืม
ค่ะอยู่ก่อนแต่ง
ใช่ใช่ค่ะ
อยู่ก่อนแต่งก็ทำให้พ่อแม่ทุกข์ใจว่ากลัวจะท้องกลัวจะแบบไปเอาเด็กออกคือเขาคิดไปเรื่องนั้นน่ะนะ
ใช่ใช่
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะเขาคิดไปเรื่องนั้น
ค่ะ
ค่ะกรรม4เรื่องหลักที่ครูบาอาจารย์ให้เห็นค่ะ
อืม
ค่ะชาร์จกรรมอะค่ะขึ้นมา2เรื่อง4เรื่องเลยค่ะ
ก็คือไม่ว่าคุณน้ำฝนทำบุญอะไรค่ะคุณน้ำฝนต้องบอกสี่เรื่องหลักเนี้ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะถึงจะแก้ตรงจุด
เดี๋ยวถ้าจำไม่ได้อะเราจะลง YouTube ให้เนาะ
ค่ะ
ลง YouTube ให้เขาแล้วก็เขาจะได้บอกไม่ว่าทำบุญอะไรให้บอกสี่เรื่องหลักเนี้ยมันก็จะคลี่คลายทำให้เก็บเงินอยู่
ค่ะคลี่คลาย ถูกต้อง
สุขภาพก็ดีขึ้นนะคะ
ถ้าแก้ตรงจุดค่ะ
แล้วก็
ถ้าแก้ตรงเรื่อง
จิตที่เป็นอยู่ก็ด่าน้อยลง
อืม
เบาบางลงไม่ตำหนิอาจจะตำหนิสงฆ์อะไรอย่างนี้หรืออะไรเงี้ยก็จะดีขึ้น่
อธิษฐานสิ่งวอนที เราช่วยคนเบื้องหลังเนี่ยเราให้เราหาย
เพราะว่าเราจะได้ไม่อึดอัดด้วยไงแล้ว
ใช่
ค่ะ
บางทีเราถ้าจิตอะมันคิดไม่ดีกังวลใจมากๆ
ใช่
อืม
นอนไม่หลับก็ต้องไปพึ่งยานอนหลับ
อ๋อ ใช่ค่ะเครียด
ค่ะแต่เรื่องที่ดีขอชาร์จกรรมเรื่องกุศลกรรมคนนี้เรื่องของบุญบ้าง ชาร์จจงมานะคะขอกรรมดีบ้าง
ขอกรรมดี เดี๋ยวอาจารย์
ทำทานเยอะนะคะ
ดึงชาร์จกรรมดีมาให้ดู
เป็นคนจิตใจดีนะเขาเขียนไว้ว่าผู้หญิงคนนี้ชอบทำบุญช่วยเหลือคนอื่น และบริจาคเงินบ่อย
ใช่ไหมคะ
เวลามีงานบุญอะไรเห็นอะไรก็จะโอนเงิ
อืม อื
นไปทำบุญ
มใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ก็แค่ส่งดาวนี่ก็เยอะแล้ว
ค่ะอนุโมทนาค่ะ
<laughs> อนุโมทนาบุญนะคะ
ดูด้วยนะ
ค่ะ
สาธุค่ะ
จะจิตใจดีค่ะเขาเขียนมาว่าชอบช่วยเหลือเพื่อนเขาเขียนมานะชาติกุศลกรรมดีทำบุญบ่อยแล้วก็
อืม
แต่ว่าไม่นั่งสมาธิไม่ค่อยนั่งสมาธิ
อืม
ไม่ค่อยสวดมนต์
อืม
นะคะและแต่เน้นแต่เป็นคนคิดมากเรื่องความรัก ค่ะห่วง
อืม
คิดมากเรื่องความรักเหมือนกับว่าระแวงแฟนตัวเองอ่ะบ่อย
อืม
ค่ะ
อืม
ก็จิตเขาเป็นอย่างเงี้ยเขาก็ต้องคิด
อ๋อ
อืม
หลายๆเรื่อง
ระแวงใช่ แต่กุศลกรรมดีบุญในชาติปางก่อนก็แม้จะโกงแป้งแต่ก็มีการ
อืม
เขาเรียกว่าเป็นคนมีเงินน่ะในอดีตก็เคย
อืม
อุปถัมภ์พ่อแม่ตัวเอง
อ
ก็เลยทำ
ืม
อืม
ให้ชาตินี้มาคุณน้ำฝนเนี่ยก็ทุกวันนี้เห็นภาพว่าเหมือนของเงินแม่ใช้อ่ะ
อืม
ขอเงินแม่ใช้อยู่ไหมคะ
ใช่คือไม่ได้ทำงานนะคะคือเรียนโทอยู่แต่ก็แบบไม่ค่อยลำบากเรื่องเงินคือแบบว่าเราสามารถมีแบบขอยืมก็คือแบบก็ขออะไรขอพ่อขอแม่เราได้
เออ ใช่ ไม่ค่อยลำบาก ใช่ค่ะมีกิน ค่ะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะมีบุญด้านนี้อยู่ค่ะเพราะว่าในอดีต กตัญญูช่วยเหลือครอบครัวแล้วก็ช่วยเหลือผู้สูงอายุเยอะ
อื ม อ
อืม
ดวงชะตาน้ำฝนไม่อดเลยเขาขีดมาเลยไม่อดแต่จะอ้วนใช่ค่ะ
ืม อืม ไม่อดแต่จะอ้วนนะคะ แต่จะไม่อ้วน
<laughs>
ใช่ค่ะลดไม่
เดี๋ยวอ้วนเป็น
ไม่มีวันผอม
ลงเลย
โอ้
เพราะว่าเขาขีดไว้ว่าทำบุญมาทำให้คนอ้วนน่ะคุณขายแป้งอ่ะ
ขายแป้ง
โอ้ขายแป
จะผอมได้
อ๋อ
้ง
ไม่มีทางผอม
ขาย
รู้
คุณน่ะ
แป้งไม่มีวัน
ไหมไม่มีวัน
หุ่นเหมือนถุง
ผอม
ผอม
แป้งเพราะว่าเรามันทำเกี่ยวกับแป้งมา
อื
อ๋อ
ม
ชาตินี้ก็ต้องทำบุญเกี่ยวกับข้าวน้ำดื่มอาหารการกินอย่างอื่นบ้าง
อย่างนี้เรา ทำบุญด้วยกุ้งแห้งเนี่ย
เราไม่บอกเป็นกุ้งแห้งเหรอคะ
ไม่แห้งเลย
ไม่ค่ะเขาไม่ได้นับอย่างนั้นค่ะ
นับยังไงอาจารย์
เย้
เขานับคือง่ายๆว่าเราขายเพื่อเอากำไรเราไม่ได้เอา
อืม
อ๋
แป้งไปทำบุญนี่
อ๋อ
อ
อ๋อ
ถ้าเอาแป้งไปทำบุญก็ได้บุญสิ
อ๋
เออ
นี่คุณเอา
อ
กำไรไม่พอคุณเอากำไร
โอ้ย
100% ไม่พอเอา 200% เพราะคุณเจาะถุง
โอ้ยต้องตัดกรรม
เจาะถุง
แป้ง
ดูตามเอาแป้งมาทำบุญเนาะทำขนม
แป้ง
ถูกต้อง
เอาแป้งมาทำขนมอะไรได้
อันนี้พูดเรื่องจริงนะ
เออเขาต้องไปบริจาคแป้ง
คุณ น้ำฝนน่ะ
ใช
ต้อง
ดีกว่า
่
บริจาคข้าวสารแป้งมันแป้งมันสำปะหลัง
แป้ง ลงทาน
ข้าวก็เปลี่ยนเป็น
แป้งสาลี
ให้กับโรงทาน
แป้งใช่ไหม
ให้แก่โรงทานวัด
วัด เน
อ๋อ
ส่งไปเลยค่ะทางไปรษณีย์คุณส่ง
าะ อืม
เออข้าวเป็นแป้งได้นี่เออบอกว่าทุกอย่าง
ไปเลย คุณสมมติวัดไหนมีโรงครัววัดส่วนใหญ่จะเป็นวัดป่านะเป็นวัดป่า
ที่เขามีปฏิบัติธรรมเนาะ
อืม
คุณคิดมาเลยว่ามีที่อยู่อะไรคุณส่งไปเลยแป้งสาลีแป้งอะไรแล้วคุณก็ส่งข้าวสารไปด้วย
อืม ไม่ข้าวก็แปลเปลี่ยนเป็นแป้ง
ข้าวก็เป็นแป้งได้
ข้าวสารด้วยคุณส่งไปเลยแล้วคุณอธิษฐานเลยว่าที่คุณโกงแป้งมาเจาะแป้งเป็นรูอ่ะนั่นได้
อธิษฐานว่าที่ว่าเราเคยเจาะแป้ง
อืม
แก้ตรงจุดเลยนะ
ให้กับวัดเนาะที่เขาลำบากเนาะพี่
อืม ใช่
ใช่
ลุงเนาะ
ใช่ใช่
คุณน้ำฝนจะได้
ตอนนี้วัดบิณฑบาตอะไรไม่ยาก
วัดบิณฑบาตไม่ได้
ค่ะจะได้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ผอมสมใจนะคะ
พระไปบิณฑบาตไม่ได้อืม
ค่ะ
มีอะไรถาม
มีอะไรถาม
ค่ะโอเคนะ
ถาม มีอะไรถาม
แล้ว อันนี้อนาคตควรประกอบอาชีพอะไรอะคะเพราะว่าจะคล้ายๆเคสแรกคือเหมือนกับเจอคือแบบเหมือนแค่ไปเรียนไปอะไรเงี้ยก็จะรู้สึกว่าเหมือนกับเขาไม่โอเคกับเราคือเรายังไม่ได้ไปทำอะไรเขา
ค่ะ
อืม
เลยอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืม
คือคุณน้ำฝนน่ะ เวลาไปไหนอ่ะเขาเรียกว่า
อืม อืม
คนเห็นแล้วไม่ชอบ
อืม
เขาจะมองว่าคุณน้ำฝนน่ะน่าจะเป็นผู้หญิงแรงในสายตาของคนข้างนอกนะ
อืม
ว่าผู้หญิงเนี่ยไม่กล้ายุ่งเดี๋ยวเขาจะ
จูวีน
จะวีน
วีน
ใช้
จะวีนจะใส่
ใส่
สมัย
จะไปด่าฉันแน่เลย
โลกใบนี้เรียกวีนค่ะ
แต่จริงๆแล้วถ้ามารู้จักน้ำฝนจริงๆนิสัยน้ำฝนจริงอ่ะเป็นคนอารมณ์ดีพูดเก่งแล้วก็แนวติงตองด้วยนะ
เออวีน อ๋อแนวจริงจัง
ใช่ถ้ามารู้จักจริงๆอ่ะนะ
เฮ้ยแนวเดียวน้องออนด้วยนะเนี่ย
ค่ะแต่ทีนี้ว่าคนภายนอกจะมองว่าคุณน้ำฝนน่ะเป็นผู้หญิงน่าจะวีน
อ๋อเขาเลยไม่ชอบก่อนแล้ว
และหุ่นของไม่ได้ว่าหุ่นอ้วนนะคือหุ่นน่ะมันบ่งบอกว่ายิ่งผู้หญิงอ้วนเนี่ยอารมณ์ก็จะสองขั้วเขาจะมองอย่างนั้น
ลุก
โอ้โห
คนภายนอกเขาจะมองอย่างนั้น
เฮ้ยไม่จริงนะผู้หญิงอ้วนอารมณ์ดีนะ
แต่จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของกรรมเพราะว่าคุณน้ำฝนเคยใช้ตาหูจมูกลิ้นกายใจข้อที่3ที่ครูบาอาจารย์ให้เห็นก็คือทำถลึงตาถลึง แล้วก็ใช้วาจาพูดกับแม่แรงๆ
อ๋อก็เลยทำให้
อื
พ่อแรงตำหนิ
คนอื่นก็เห็น
ม
ท่าน
เราแล้วไม่
อ
และคนเห็นก็จะไม่
ชอบ
ืม
ชอบเพราะกรรมตรงนี้จะส่ง
อ๋อ
กรรมเรื่องข้อที่3เนี่ยก็คือเรื่องเกี่ยวกับการทำกับพ่อแม่ส่งเลย
อืม อืมค่ะ
แล้ว
มันจะส่งเรื่อยๆเรื่อย
แล้วเขาจะทำการงานอะไรได้เหรอ
จะทำอะไรดี
ๆก็คือต้องแก้ทั้ง 4เรื่องนี้ก่อนให้ครบทั้ง4เรื่องเลย
อืม แล้วเขาก็จะมี
มันก็จะแก้มันก็จะอยู่ที่คุณน้ำฝนนะทำมากน้อยแค่ไหน
จะไปทำอะไรได้เลย
แล้วบ่อยแค่ไหนแล้วตั้งใจแค่ไหนมีศรัทธาแค่ไหนแล้วเชื่อแค่ไหนด้วย
อืม
มันต้องมีความเชื่อและศรัทธาแล้วต้องทำ
ค่ะ ศรัทธาในบุญแล้วก็ตั้งใจว่า
ไม่ใช่ทำไปที่อาจารย์บอก
หุยเรากรรมนี่มันหลายเรื่องนะ
แล้วมันจะทำให้ว่าเราจะคิดออกเองว่าเราจะทำงานอะไรก็จะประสบความสำเร็จเองค่ะ
ค่ะ
อืม
ต้องไปแก้ข้อนี้ก่อน
ใช่ค่ะ
สี่ข้อนี้
ถูกต้อง
เออแล้วเพื่อคือเมื่อปลายปีที่แล้วอะค่ะคือบอกว่าจะไปถือศีลอยู่วัดอย่างเงี้ยแล้วก็ชวนคนรู้จักไปแล้วอะแล้วเหมือนกับว่าแบบมันก็มีเหตุให้แบบเราเข้าโรงพยาบาลไปสองรอบอะคืออยากรู้ว่าอันเนี้ยมันเกี่ยวไหมคะ
ค่ะเขาก็ขัดขวางไม่ให้ไปทำบุญนะคะ
เกี่ยว
เกี่ยวค่ะ
เจ้ากรรมนายเวรขัดขวางแต่เราก็ต้องพยายามให้ได้อะถ้า
อืม
ใช่
พยายามเราก็ต้องสู้อ่ะ
ค่ะ
การทำบุญ
ก็เหมือนพี่จี๊ดอ่ะ
ใช่ค่ะ
คุณน้ำฝนไม่ต้องไปวัดก็ได้ค่ะอยู่บ้านปฏิบัติ เขาเรียกว่าบวชใจอ่ะคุณน้ำฝนต้องบวชใจอยู่บ้านก็บวชได้ไม่จำเป็นต้องไปวัดอานิสงส์เท่ากัน
อืม
แค่เปลี่ยนสถานที่เขาเรียกว่าสัมปายะ คือวัดเราอาจจะมองว่ามันสัมปายะกว่า
มันไม่มีโทรทัศน์อ่ะ
อืมไม่มี
แต่บางคนอยู่วัดก็อาจจะไปสร้างกรรมได้อาจารย์เรียนให้คุณน้ำฝนทราบเลยว่าจิตเรายังเป็นอย่างเงี้ยยังไม่แนะนำให้ไปทำบุญที่วัดเพราะเดี๋ยวเราก็ไปด่าพระ
โอ้
อืม
ไปสร้างกรรมอีก
ไปสร้างกรรมเพิ่มเราก็ไปตำหนิสงฆ์ไปตำหนิพระพุทธรูป
อืม
ก็ยิ่งบวชก็แทนที่จะได้บุญก็ไปได้กรรมมา
ตายแล้วตอน
แต่ถ้าเราอยู่บ้าน
ไปด่าในตอนที่ถือศีลแปดอะตายนะ
เราก็อาจจะถือศีลห้าไม่ต้องถึงศีลแปดก็ได้พี่ลุงสวดมนต์ทำวัดเช้าวัดเย็น
ไม่ใช่ถ้าเขาไปวัดอะเขาจะถือศีลแปดอายุ
เอา ห้องนอนให้เป็นห้องพระให้ได้อะเมื่อทำได้ชีวิตก็เปลี่ยนยกระดับชะตาตัวเองด้วยค่ะแล้วก็กรรมก็จะอำนาจกรรมก็จะส่งผลน้อยลง
ถูกถูกแน่นอนเลย อืม อืม
อืม
อืม
บางคนไม่ค่อยเปลี่ยนห้องนอนเป็นห้องพระอาจารย์ยังเปลี่ยนห้องนอนเป็นอาจารย์เป็นห้องพระเลยทุกวันนี้
ค่ะ
เป็นเหมือนห้องพระเลยค่ะสวดกัน3คนเลยที่เตียงนอนค่ะก็ได้เหมือนกันค่ะ
<chuckles>
ค่ะเนาะ
แล้วพอดีที่บ้าน มีเป็นที่ดินของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยค่ะคืออยากทราบว่าจะขายได้เมื่อไหร่นะคะ
อ๋อเรื่องที่ดินครูบาอาจารย์เขาไม่ให้เห็นนะคะเขาให้เห็นเรื่องของ
อืม
เวรกรรม
อืม
ค่ะเขาไม่ให้เห็นภาพชัดเรื่องที่ดินค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วอันนี้แบบว่าอยากทราบว่าในอนาคตแบบจะสามารถประสบความสำเร็จได้ไหมอะคะคือถ้าไปแก้กรรมตามอย่างที่อาจารย์บอกเนี่ยค่ะ
ถ้าคุณน้ำฝนตั้งใจเชื่อว่าความตั้งใจเนี่ยจะทำให้คุณน้ำฝนเห็นผลเอง มันจะรู้เองเลยว่ามันผลมันมายังไง
ต้องทำ ไม่ได้ทำครั้งเดียวอาจารย์พูดไม่ทำ
ใช่ต้องทำบ่อยๆนะคะใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ถูกต้อง บวชใจอยู่ถือศีลห้าทำทานรักษาศีลนั่งสมาธิเนี่ยแหละแล้วคุณน้ำฝนก็อุทิศส่วนกุศลแล้วก็
อันนี้งั้น
ใน
อธิษฐานที่เราเคย
สี่เรื่องนี้
ผิดในสี่เรื่องนี้มาขอให้เป็นอโหสิกรรมให้เป็นหนักเป็นเบาให้เจ้ากรรมนายเวรไม่ว่าจะเป็นคนหรือ
อืม ค่ะ
ไหนนะ
สัตว์อโหสิกรรม แล้วก็ขอขมาบิดามารดาค่ะ
อืม
ไหนก็ไม่รู้
ที่มีชีวิตอยู่
อันนี้คือถามอาจารย์อย่างหนึ่งเรื่องสมาธิเป็นธรรมทานนะคะคือพอดีว่าเวลาที่นั่งสมาธิเข้าปิติแล้วว่าพอเวลาเกิดปิติแล้วเหมือนด้วยความที่เราไม่เคยเป็นอย่างเงี้ยเราก็จะตื่นเต้นแล้วมันก็จะหลุดอะค่ะคืออยากทราบว่าการก้าวข้ามผ่านปิติอะมันคือนอกจากรู้ตัวเองแล้วอะคือมันจะถ้าเรารู้เสมออะค่ะเวลาที่เกิดอะมันก็จะต่อไปเองคือมันจะไม่หลุดใช่ไหมคะ
เป็นยังไงไม่เข้าใจ ยืมเงินเข้ามาแล้วเอาไปทำบุญแล้วจะเป็นยังไง ใช้หนี้ยังไง จะใช้หนี้ยังไง จะใช้หนี้ยังไงอะ
คือ ต้องอธิบายคุณน้ำฝนอย่างนี้การทำสมาธิปิติตัวนั้นที่คุณน้ำฝนพูดคือ ก็คือมีความสุขอะแปลว่าความสุขเช่นอาจจะน้ำตาไหลขนลุกขนพอง
อืม
ปิติตรงนี้อย่าไปติดไปยึดติดมันเป็นเรื่องของมันเป็นหนึ่งในนิวรณ์นะคะเขาเรียกศัพท์ภาษาธรรมะเรียกว่านิวรณ์แต่ถ้าศัพท์ของทางโลกง่ายๆเลยก็คือเรียกว่าอุปทานขึ้นมาเราอุปทานจิตเราขึ้นมาว่าเนี่ยคือปิติจริงๆแล้วมันไม่ใช่ปิติหรอก
อืม ค่ะ
ถ้าเราไปหลงตัวเนี้ยไม่ได้อะไรเลยนะกบในกะลาชัดๆเลยนั่งสมาธิแบบนี้ผิดเลยค่ะ
อืม
ไม่สนใจปิติเลยจะปิติเกิดเช่นสุขขนลุกขนพองน้ำตาไหลไม่ต้องสนใจเลยนั่นคือ
ไปยืมตังค์เขามาไปทำบุญ
ปล่อยไป
อารมณ์ที่มันจิตมันปรุงแต่งขึ้นมา
อ๋อเมื่อก่อนเคยยืมเงินเขาแต่อยากใช้คืนเขาแต่ว่าไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหนจะทำยังไง
แต่ถ้าตัวเราเองอะนั่งแล้วนิ่งอยู่กับลมหายใจเข้าก็รู้ว่าลมหายใจเข้าอยู่ลมหายใจออกก็รู้ลมหายใจออกอยู่เขาเรียกเอาจิตทำสมาธิ
มันไปทำบุญแล้วก็ส่วนกุศลให้เขา
อยู่ตลอดตัวเองอะไม่ต้องสนใจปิติไม่ต้องสนใจว่าไปถึงขั้นไหน
อืม
มันจะข้ามพ้นทุกอย่างเลยแล้วมันก็จะเข้าสู่สมาธิเบื้องต้น
อืม
แล้วมันก็จะได้บุญมากๆเลยบุญแสงบุญจะเกิดเลย มันจะเป็นอานุภาพบุญ
ค่ะ
ค่ะนี่แหละค่ะ
โอเคนะ โอเค
อืม
ค่ะโอเคนะคะ คุณน้ำ
ค่ะ
แค่นี้
ฝน
ได้ค่ะ
ขออนุโมทนา
ค่ะอนุโมทนา
ค่ะค่ะ
กับดาวทุกดวง
บุญดาว
ขอบคุณ
ที่
ค่ะ
ค่ะ
ส่งมาเป็นค่าน้ำค่าไฟให้ครอบครัวคุณน้ำฝนมีความ
สวัสดีค่ะ
ถามเขาฝาก
สุขนะคะค่
ค่ะ
ถามอ่ะ
ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ